สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับผมง่ายๆเลยนะครับทุกคนกดเล่นเกมแบบนี้นะครับมันจะพาเรานะครับผมเข้าไปหน้าที่สุ่มเงินแบบนี้นะครับสามารถรับได้นะครับผมตั้งแต่สองบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับกดสุ่มแบบนี้นะครับผมปุ่มนะครับผมรูปดาวนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ เรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับได้มาห้าดาวนะครับก็คือห้าบาทเลยนะครับผมถอนเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับผมเห็นไหมครับทุกคนสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากทำนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูวิธีการกันก่อนนะครับทุกคนลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมอยู่ด้านล่างนะครับผม สำหรับลิงก์เข้าร่วมกิจกรรมสุ่มรับเงินฟรีนะครับมากดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับใต้คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับผมลิงก์เข้าร่วมกิจกรรม TrueMoney อันแรกนะครับผมสองอันแรกตรงนี้กดเข้าไปได้เลยลิงก์สีฟ้าอันนี้นะครับผมนี่นะ หลังจากที่กดเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับทุกคนนี่นะครับกดเริ่มช่วยเพื่อนเลยนะครับทุกคนแล้วก็กดโอนหนึ่งสตางค์นะครับผมให้เพื่อนตรงนี้นะครับ ปุ่มสีส้มด้านล่างนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าหนึ่งสตางค์ตรงนี้เดี๋ยว TrueMoney เขาคืนให้นะครับไม่ต้องลงทุนนะครับ
เสร็จแล้วนะครับก็กดโอนเงินด้านล่างได้เลยนะครับทุกคนปุ่มสีส้มนะครับแล้วเราก็จะได้รับสิทธิ์นะครับผมสุ่มเงินฟรีตรงนี้หนึ่งสิทธิ์นะครับต้องกดลิงก์นี้นะครับทุกคนถ้าไม่ได้กดนะครับผมมันก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ
หลังจากนะครับผมที่ทำตามที่ผมบอกเสร็จแล้วนะครับเราจะได้รับสิทธิ์สุ่มเงินมาฟรีนะครับทุกคนอยู่ที่หนึ่งสิทธิ์นะครับและ TrueMoney ก็จะให้อีกหนึ่งสิทธิ์นะครับต้องกดลิงก์ด้านล่างเท่านั้นนะครับทุกคนถึงจะได้รับสิทธิ์สุ่มเงินตรงนี้นะครับกดเล่นเกมแบบนี้นะครับมันจะพาเราเข้าไปนะครับผมที่หน้าสุ่มเงินนะครับตั้งแต่สองบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับตรงนี้ฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับทุกคนดูนะเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูก่อนเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมแบบนี้นะครับทุกคนก็คือได้มาสองดาวสองดาวเท่ากับสองบาทนะครับหนึ่งดาวเท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองนะครับแล้วที่สำคัญทุกคนก็คือเราสามารถแคปหน้าจอที่เราได้ตรงนี้นะครับไปโพสต์นะครับผมที่ Facebook หรือว่า Twitter นะครับทุกคนแล้วถ้าเขาเลือกโดนเราเราก็จะได้อีก ห้าพัน ดาวนะครับก็คือ ห้าพัน บาทนั่นเองนะครับทุกคน แล้วสำหรับแลกเป็นเงินเข้า TrueMoney นะครับผมด้านบนที่เป็นรูปดาวกดไปดูนะครับทุกคนเห็นไหมครับถ้าถึงยี่สิบบาทสามารถถอนได้เลยนะครับมันจะเข้า TrueMoney ให้กับเราโดยตรงเลยนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมวิธีการหาสิทธิ์นะครับแนะนำให้กดลิงก์ด้านล่างนะครับผมเราจะได้มาหนึ่งสิทธิ์แล้วนะครับทุกคนแล้วสำหรับใครที่อยากหาสิทธิ์เพิ่มเราต้องมากดชวนเพื่อนตรงนี้นะครับผมปุ่มสีแดงนะจะเห็นนะครับผมนี่จะเป็นลิงก์ของเรานะครับสามารถนะครับผมเข้ามานะครับผมก๊อปแล้วก็ไปให้เพื่อนได้นะครับทุกคน แล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนทำตามนี้นะครับก็จะเป็นการนะครับผมโอนให้เราหนึ่งสตางค์เราก็จะได้หนึ่งสิทธิ์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนหนึ่งสตางค์ตรงนี้นะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับเพราะว่า TrueMoney นะครับผมเขาก็จะให้คืนมานั่นเองนะครับทำตามนี้นะครับทุกคนช่วยเพื่อนแล้วเราก็จะได้หนึ่งสิทธิ์เพื่อนก็จะได้อีกหนึ่งสิทธิ์นะครับผม win-win กันไปเลยแล้วก็ถ้าเชิญครบนะครับผมหนึ่งร้อยคนก็จะได้ห้าร้อยดาว หนึ่งพัน คนก็จะได้ ห้าพัน ดาวตรงนี้นะครับผมรีบมาทำกันเลยนะครับทุกคนแล้วนะครับผมก็เอามาสิทธิ์นะครับผมที่เราได้มามากดสุ่มเงินตรงนี้นะครับผมตามที่ผมได้บอกไปนะครับรีบเลยนะครับทุกคนก่อนที่มันจะหมดนะครับทุกคนหมดเขตนะลิงก์ด้านล่างนะครับผมสอนให้ละเอียดและก็นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับ